ครับคุณผู้ชมครับสวัสดี FC ในช่องของต้นยูสคาร์ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับเราอยู่กันที่เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับศูนย์จำหน่ายยนต์มือสองคุณภาพเกรด A วันนี้ มารีวิวรถเข้าใหม่นะครับด่วนๆเลยนะครับมีเข้ามา 1 คันสำหรับรุ่นนี้ค่อนข้างจะหายากแล้วก็ลูกค้า request กันมาเยอะมากนะครับถามถึงเจ้า Toyota Camry 2.0G Extremo นะครับปี 2015 วันนี้ผมมีเข้ามา 1 คันสีดำที่อยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีช่วงนี้เมื่อวานนี้ฝนตกนะครับเย็นชุ่มฉ่ำเลยนะฮะวันนี้วันที่ 26 เมษายนนะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับใครสนใจคันนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ Toyota Camry 2.0G Extremo เข้าใหม่สีดำหล่อๆเลยนะครับนี่ครับคันนี้ก็โครงสร้างเดิมๆนะครับก่อนสปานะครับก็จับมารีวิวกันก่อนเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะฮะวันนี้วันที่ 26 เมษายนยูสคาร์เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทั้งภายในและก็ภายนอกของเจ้า Camry คันนี้กันนะครับเป็นรถที่หายากนะครับเพราะว่าเป็นตัว Extremo ด้วยนะครับก็ได้ชุดแต่งสเปคเรียกว่าเป็นตัวท็อปเลยนะฮะคันนี้ 2.0G นะครับเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับนี่ครับปี 2015 แท้นะครับตัวนี้สีดำนะครับมาพร้อมชุดแต่ง Extremo ก็ได้สเกิร์ตรอบคันนะครับล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กดำนะครับปัดเงาแบบนี้สวยๆนะครับสเกิร์ตรอบคันเลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเซ็นเซอร์รอบคันเช่นกันนะครับนี่ครับ นี่ครับรายละเอียดก่อนเก็บงานนะครับผมริ้วรอยในส่วนของตัวสะเก็ดหินต่างๆกันชนหน้าเรามีการเก็บงานให้นะครับวันนี้ผมมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลก่อนว่ามีรถเข้าใหม่1คันนะฮะลูกค้าเนี่ยโอนจองตั้งแต่รถเข้าใหม่เลยทีเดียวนะฮะเพราะว่ากลัวไม่ทันเพราะรุ่นนี้ค่อนข้างหาเยอะนะครับลูกค้าถามเยอะมากนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daytime นะครับเซ็นเซอร์รอบคันคันนี้นะครับโสมดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับไฟตัดหมอกมาครบเลยนะฮะกระจังหน้าก็เป็น2ตอนแบบนี้นะครับ นี่ครับเน้นความสปอร์ตสำหรับตัว Extremo นะครับ เน้นความสปอร์ตนะครับโลโก้โครเมียมคิ้วโครเมียมนะครับตัวรถเป็นสีดำนะครับดูเท่ดูสปอร์ตมากๆเลยไฟหน้าซ้ายขวานะครับไม่มีแตกนะครับเดี๋ยวขัดให้ใหม่นะครับนี่ครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับก็เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานแต่เก็บงานให้ในส่วนของตัวความเรียบร้อยทั้งตัวภายในภายนอกนะครับล้อแม็กนะครับดิสเบรก4ล้อนะครับหน้าหลังเลยนะครับนี่ครับ สวยๆล้อแม็กของเขาจะเป็นสีดำด้านนะครับดำด้านนะครับปัดขอบเงาปัดขอบเงินนะครับสีดำด้านปัดขอบแม็ก17 นิ้วสียาง215นะครับทับ55 R17 น็อต5รูดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ VVTi นะครับนี่ครับ 2.0 ลิตรเบนซินเกียร์ออโต้นะครับมาพร้อมกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วก็มี blind spot ให้ด้วยสำหรับกระจกมองข้างนะครับคิ้วกันสาดนะครับขอบคิ้วโครเมียมเดิมโรงงานมาครบนะครับมือจับเป็นโครเมียมกุญแจเป็น keyless นะครับ กุญแจเป็น keyless สามารถเปิดล็อกปลดล็อกได้เพียงแค่ผิวสัมผัสตรงนี้นะครับผมนี่ครับบริเวณขีดๆตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับนี่ครับ กุญแจก็จะเหมือนกุญแจสไตล์ Fortuner นะครับ นี่ครับจะคล้ายๆกุญแจ Fortuner เลยนะครับตรงนี้นะฮะ นี่ครับ สามารถ ล็อกตรงนี้ก็ได้นะครับปลดล็อกตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ฮะ กระจกมี auto alarm นะครับผมมีกันขโมยให้ขอบยางขอบคิ้วตัวรีดน้ำฝนเดิมๆโรงงานนะครับวันนี้ มารีวิวรถด่วนเข้าใหม่นะครับ Toyota Camry 2.0G Optimo นะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะ รถบ้านนะครับลูกค้าท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับนานๆจะมีเข้ามาทีสำหรับรุ่นนี้นะครับเรียกว่ารถสวยนะครับคุณภาพเกรด A โครงสร้างเดิมครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายมาแน่นอนนะครับรถโครงสร้างเดิมๆนะครับเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรื่องของตัวสะเก็ดหินต่างๆริ้วรอยต่างๆนะครับ ชุดแต่งก็เป็นชุดแต่ง Extremo เดิมโรงงานเลยนะครับนี่ครับ คันนี้รถเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานใดๆเลยนะครับผมเอามารีวิวก่อนนะฮะ ก็เรียกน้ำย่อยให้กับลูกค้าที่ต้องการรุ่นนี้นะครับได้ชมกันก่อนเลยนะหากใครสนใจก็สามารถโอนจองล็อกรถคันนี้ไว้ได้นะครับเพียง 5,000 บาท แล้วเตรียมเอกสารรอจัดไฟแนนซ์เราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับสวยเนียบแน่นอนนะครับ ล้อแม็กดำด้าน 17 นิ้วนะครับคิ้วเงินนะครับปัดขอบเงินมาพร้อมน็อต5รูนะครับดิสเบรก4ล้อหน้าหลังส่วนด้านท้ายนะครับสเกิร์ตรอบคันมีให้เซ็นเซอร์รอบคันคันนี้เป็นตัว D4S นะครับเครื่อง D4S หัวฉีดแบบ D4S นะครับก็ให้ความเสถียรมากขึ้นแรงนะครับ 2.0G นะครับไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ ด้านขวาจะมีโลโก้คำว่า 2.0G แล้วก็ด้านใต้จะเป็น D4S นะครับส่วนด้านซ้าย นะครับก็จะมีโลโก้ Camry ด้านบนแล้วก็ Extremo ด้านล่างแบบนี้นะครับนี่เลยสวยๆเซ็นเซอร์รอบคัน คันนี้ออปชันให้มาครบเลยนะครับมีจอมีกล้องถอยนะครับ Navigator มาให้ครบเลยเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็ชุดแต่งนะครับรอบคันนะครับภายในเบาะหนังดำตะเข็บด้ายแดงด้วยนะครับ นี่ครับความพิเศษของตัว Extremo คือรถที่หายากนะครับ ลูกค้าสนใจกันเยอะเพราะว่ามันแต่งครบมาจากโรงงานเลยครับคุณผู้ชม ลูกค้าได้ไปคือเอาไปขับหล่อๆได้เลยเราบิ้วให้ใหม่เก็บงานให้ใหม่ สภาพเนียบแน่นอนคันนี้ใครสนใจรีบด่วนเลยนะฮะแจ้งราคานะครับคันนี้เราขายที่ 639,000 บาทนะครับจากราคาล้านกว่าแน่นอนสำหรับตัว Extremo นะครับป้ายแดงเราขายอยู่ที่ 639,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจคันนี้ สามารถโทรสอบถามหรือว่าแอดไลน์ขอรายละเอียดได้เลยนะครับ นี่ครับ โครงสร้างรอบคันนะฮะวนให้ดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับซ้ายขวาหน้าหลังโครงสร้างเดิมๆครับไม่มีชนหนักนะครับไม่มีชนหนักนะครับริ้วรอยสะเก็ดหินต่างๆนะครับรอยขีดข่วนต่างๆก็เป็นเรื่องปกตินะครับเราเก็บรายละเอียดให้นะครับบิ้วให้สวยนะครับนี่ครับ ล้อแม็กเดิมๆนะครับตัวล้อแม็กจะเป็น two-tone นะฮะ จะเป็นดำด้านนะครับปัดเงานะครับมาพร้อมยาง Bridgestone นี่ครับมือจับโครเมียมเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลยขอบคิ้วโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวคิ้วกันสาดก็เป็นคิ้วกันสาดเดิมโรงงานนะครับที่ใส่มาให้ นะครับนี่ครับคิ้วกันสาดเดิมโรงงานเลยนะ นี่ครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ blind spot แจ้งเตือนมุมอับสายตาซ้ายขวาเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ 2.0G Extremo 2015 639,000 บาทใครสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาด่วนมีคันเดียวนะฮะนานๆจะมีเข้ามาสำหรับรุ่นนี้หายากนะครับ แต่งครบ ชุดแต่งครบจากโรงงานเลยนะครับเป็นรุ่นของเขาเลยนะฮะเอกลักษณ์เฉพาะของเขาก็ความสปอร์ตนะครับความหรูหราบวกความสปอร์ตแน่นอนต้องยกให้เขาเลยนะฮะ Toyota Camry Extremo แล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้างหายากไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยนะเพราะว่าคนซื้อไปเนี่ยใช้ยาวๆนะครับใช้ยาวๆนะครับสวยๆเลยคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันต่อเลยสำหรับเจ้า Extremo คันนี้นะครับก่อนเก็บงานก่อนสปาภายในมีเก็บอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับแน่นอนครับสปาภายในภายนอกห้องเครื่องเก็บงานสีเราต้องเก็บให้อยู่แล้วนะครับผม นี่คือรถที่มาเดิมๆเลยนะครับก่อนล้างก่อนเก็บงานเรามาแจ้งตามตรงนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายมาอย่างแน่นอนนะครับนี่ครับไปชมรายละเอียดภายในกันต่อเลยว่าคันนี้ฟังก์ชันภายในของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเจ้า Toyota Camry Extremo นะครับนี่ฮะ คันนี้ภายในครับก็เป็นเบาะหนังนะครับตะเข็บด้ายแดงเพิ่มความสปอร์ตให้กับคันนี้นะครับพวงมาลัยเป็นระบบ multifunction นะครับผมเป็น multifunction หุ้มหนังตะเข็บด้ายแดงนะครับแล้วก็พวงมาลัยมี cruise control ให้ด้วยนะครับคันนี้สวยงามนะฮะมาพร้อมปุ่ม Engine Start นะครับแล้วก็มีตัว Parking Sensor นะครับผม Blind Spot นะครับ TRC กันลื่นไถลครบเลย ส่วนแผงประตูนะครับผมบริเวณควบคุมกระจก ทั้ง 4 บานเป็น All Auto ทุกบานเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ แผงควบคุมกระจกจะเป็นลายไม้นะครับ insert ไปด้วยสีเงินสวยงามนะครับเป็นกระจกออโต้ทุกบานเลยเป็นออโต้ทุกบานเลยทั้ง 4 บานนะครับ แล้วก็ central lock มีให้ครบเลยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า แผงประตูก็จะบุนุ่มเป็นสีดำนะครับแบบนี้สวยงามมือจับเป็นโครเมียม ก็เป็นโลโก้ Camry ตัวโลโก้ Camry นะครับนี่ฮะเดิมๆเลยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยส่วนเบาะคนขับจะมีตัวดันหลังเพิ่มเติมมาให้ นี่ครับเบาะปรับไฟฟ้า2ตัวนะครับส่วนเบาะรายละเอียดภายในภายนอกนะครับเราบิวให้ใหม่นะครับ นี่ครับพวงมาลัยสวยนะครับพวงมาลัยไม่มีถลอกไม่มีกร่อนนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง3ก้าน ตะเข็บด้ายแดงนะครับนี่ครับตะเข็บด้ายแดงนะฮะ ตัวเบาะก็เหมือนกันนะครับเป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บด้ายแดง นี่ครับบ่งบอกถึงความเป็น Extremo นะครับคอนโซลเกียร์เป็นลายไม้เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับผมแล้วก็แอร์นะครับแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวาเครื่องเสียงนะครับเป็นของ JBL มาพร้อมจอนะครับ DVD ดูหนังฟังเพลงได้กล้องถอยมาครบเลย map แผนที่มาครบแล้วก็ Wireless Charger นะครับคันนี้ ที่ชาร์จโทรศัพท์เป็นแบบ Wireless Charge นะครับไม่ต้องเสียบสายนะครับมีมาให้ครบเลยนะฮะเบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับผมพร้อม ตัวดันหลังฝั่งคนขับคอนโซลนะครับก็เน้นเป็นสีดำ insert ไปด้วยลายไม้ นะครับแล้วก็ลงตะเข็บเส้นด้ายสีแดงนะครับเพิ่มความสปอร์ต นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขานะไฟ Ambient Light มีให้ครบทั้ง4จุดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวด้านหน้านะครับซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังเป็นไฟ Ambient Light นะครับสองเท้าสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับสวยๆเลยนะครับ ภายในสวยนะครับภายในสวย คอนโซลสวยรถเดิมครับคันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเพิ่งเข้ามาล่าสุดนะครับวันนี้เราก็จับมารีวิวกันก่อนเลยนะครับในราคา 639,000 บาท Toyota Camry 2.0G Extremo 2015 แท้คันนี้เป็นรุ่นหายากนะครับใครสนใจรีบด่วนเลยนะครับรุ่นหายากจริงๆเป็นรถ rare item ครับคุณผู้ชมนะครับหายากไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยนะครับลูกค้าที่ติดตามรีวิวของผมจะเห็นว่า Extremo เนี่ยนานๆจะมีรีวิวสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็รีวิวไปแล้วเนี่ยปล่อยไปแล้วเนี่ยลูกค้าโอนจองไวมากนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับเพราะว่าลูกค้าหากันเยอะเพราะว่า ลูกค้าที่ใช้อยู่ใช้ยาวๆคราวนี้มัน ต่อให้ไปผ่านพ้นไปอีก10 ปีก็ยังน่าใช้อยู่นะครับผมเพราะมันยังทันสมัยยังน่าใช้อยู่แล้วก็ด้วยความเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota Camry คือมันขับดีอ่ะ นะฮะแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยนุ่มภายในห้องโดยสารเงียบนั่งสบายกว้างขวางมาพร้อมความหรูหราและได้ชุดแต่ง Extremo จากโรงงานไปด้วยโอ้โหคันนี้ครบเลยนะครับผม Extremo คันนี้แต่งครบจากโรงงานสปอร์ตหรูหรานะครับแล้วก็หายากนะครับใครสนใจคันนี้บอกได้คำเดียวว่าถ้าจองช้าไม่ทันนะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับโอนจองรับรถเพียง 5,000 บาทรายละเอียดการโอนจอง add ไลน์นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเราให้สิทธิ์ลูกค้าที่โอนจองก่อนเพียงท่านแรกนะครับได้มีโอกาสตัดสินใจก่อนนะครับจะจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดนะครับ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับนี่ฮะด้านหลังมาพร้อมแอร์หลัง นี่ครับแอร์หลังนะครับแล้วก็พรมต่างๆนะครับก็เป็นพรมเดิมโรงงานเลยอย่างเป็นพรมผ้าตรงนี้นะครับผมเปิดไฟให้หน่อย นี่ครับ พรมผ้าตรงนี้ก็เป็นพรมเดิมโรงงานเลยนะคู่ตัวเขามาเลยนะฮะนี่ครับ เดี๋ยวผมเอาถาด ออกนะฮะนี่ครับเห็นไหมพรมผ้ายังเป็นพรมผ้าสีเทาขีบแดงเลยเห็นไหมฮะอันนี้เป็นพรมเดิมๆคู่ตัวเขาเลยเป็นพรมผ้ากำมะหยี่นะครับสวยงามมากๆคันนี้นะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่ารถมีคันเดียวจริงๆนะฮะ ถ้าติดจองไปแล้วน่าเสียดายมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับตัวเบาะนะครับไม่มีขาดไม่มีแตกเลยส่วนเบาะที่ยับส่วนด้านหน้าต่างๆเราเก็บงานให้นะครับนี่ฮะ แผงประตูก็สวยๆเลยนะครับทั้ง4บานนะครับมีม่านซ้ายขวาให้ด้วยนะฮะส่วนม่านไฟฟ้าจะอยู่ด้านหลังนี่ครับม่านซ้ายขวาประตูบานหลังก็สามารถดึงขึ้นมาได้นะครับจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นม่านไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมนี่ครับมีม่านไฟฟ้าด้านหลังด้วยเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ นี่ครับเบาะนะครับสวยๆเลยนะครับแล้วก็มีที่พักแขนให้ด้วยนะครับ นี่ครับที่พักแขนมาพร้อมที่วางแก้วน้ำสามารถเปิดปิดได้นะครับเมื่อต้องการใช้งานเป็นลายไม้สวยงาม นะแล้วก็มีช่องนะครับเก็บของหรือช่องหยิบของด้านหลัง นะครับตามแบบของรถซีดานหรูนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับกว้างขวางนั่งสบายเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปด้านบนหน่อย นี่ฮะคอนโซลด้านหน้านะครับสวยงาม นะครับ Camry คันนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็น Toyota Camry 2.0G Extremo นะครับ2015นะครับเบนซินล้วนคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับสภาพเดิมๆเลยพวงมาลัย multifunction สวยงามนะครับมาพร้อม cruise control นี่ครับ มีหน้าจอให้ด้วยนะครับมีกล้องถอย map แผนที่มาครบเลยระบบ Air Auto นะครับแยกอิสระซ้ายขวาปุ่มเปิดม่านหลังนะครับมาครบเลยแล้วก็เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับคันนี้สวยงามคอนโซลที่พักแขนนะครับ ที่เป็นตัวหนังทั้งหมดจะเป็นตะเข็บด้ายแดงนะครับรวมถึงคอนโซลด้านหน้าด้วยที่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะจะเป็นตะเข็บด้ายแดงเห็นไหมฮะนี่ครับ ใส่ตะเข็บด้ายแดงมาให้นะครับแล้วก็ไฟ ambient light ด้านล่างนะครับมีให้ครบเลยนะครับนี่ฮะ จอนะครับผมมี paddle shift ที่พวงมาลัยด้วยนะครับบวกลบนะครับโหมดสปอร์ตสปอร์ตได้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับคันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะครับเอามารีวิวนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนเลยว่าวันนี้วันที่ 26 เมษายนนะครับมีรถเข้ามาใหม่ 1 คัน แล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้างหายากสำหรับ Toyota Camry 2.0G Extremo คันนี้ใครหาอยู่ใครตามอยู่นะครับมีลูกค้าถามมาเยอะมากว่าคุณต้น Toyota Camry Extremo มีเข้ามาบ้างไหมนะครับต้องบอกเลยว่ามีเข้ามาแล้ววันนี้นะครับชมรีวิวนี้สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดผมได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 095-056-6926 นะครับ รถเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะส่งไปเก็บงานต่อเพิ่มเติม วันนี้ก็จับมารีวิวกันก่อนนะครับ ลูกค้าต้องการจะเข้ามาดูรถรบกวนโทรแจ้งก่อน เพราะว่ารถเข้ามาแล้วเนี่ยเราต้องส่งไปเก็บงานด่วนนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถเข้ามาแล้วลูกค้าบางท่านเนี่ยอยากรับรถไวนะครับ เราก็ต้องส่งเก็บงานเลยนะครับ โทรเข้ามาจะเข้ามาดูรถยังไง โทรเข้ามาก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเข้ามาดูรถไม่อยู่นะครับ เราไปเก็บงานอยู่จะพลาดโอกาสไปนะครับ แนะนำให้โอนจองล็อกรถไว้ก่อนเลยเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถโอนจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับ Toyota Camry สวยมาก นะครับนี่ครับค่อนข้างหายากสำหรับโฉมนี้นะครับ ไม่มีเข้ามาบ่อยๆ นะผมแจ้งเลยว่าคันนี้ไม่มีบ่อยๆนะรุ่นนี้นะครับผมไม่มีเข้ามาบ่อยนะครับ นี่ฮะ ครับเราลองมาสตาร์ทรถนะครับ แล้วก็ดูฟังก์ชันต่างๆกันนะครับคันนี้ดูระบบแอร์ต่างๆกันนะครับ ก็เหยียบปุ่ม เหยียบเบรกกดปุ่ม Engine Start เลยนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟโชว์ตัว Parking Sensor ตัว Blind Spot นะครับแล้วก็แผงหน้าปัดต่างๆ ก็โชว์ปกติเลยคันนี้ไมล์วิ่ง180,000ครับผมไมล์เดิมเช็คศูนย์ได้นะครับผมหน้าจอนะครับเป็นทัชสกรีนนะครับตอนนี้ก็เป็น Navigator มาครบเลยนะครับ จอดูหนังฟังเพลงนะครับ เป็นของ JBL นะครับ Navigator เรียกว่าเป็นออปชั่นครบ เรียกว่าเป็นตัวท็อปของเขาอะนะ ตัว Extremo ค่อนข้างหายากที่ผมบอกแหละฮะ หายากมากนะครับ ลูกค้าถามมาเยอะเพิ่งจะมีเข้ามานะครับ แล้วมีเข้ามาเนี่ยไม่ได้อยู่นานนะครับ ติดจองไวมากบางท่านโอนจองตั้งแต่รถเข้าใหม่เลยนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าสนใจต้องรีบนะครับ ถ้าช้าไม่ทัน ผมบอกเลยว่าถ้าช้าไม่ทันนี่ครับคอนโซลเกียร์นะก็จะมีที่วางแก้วน้ำสามารถเปิดได้ตรงนี้นะครับคอนโซลเกียร์ก็เป็นลายไม้สวยงามนะครับนี่ครับตรงนี้ก็เปิดได้ตรงนี้ครับนี่ครับเป็น power outlet นะครับแล้วก็ USB ที่ใส่ของต่างๆนะครับ กล้องถอยนะครับมีครบเลยนะครับคันนี้ นี่ครับกล้องถอยนะครับ map แผนที่มีครบนะครับผมเครื่องเสียง VUFM CD นะครับ DVD ดูหนังฟังเพลงได้ครบเลยนะครับนี่ฮะคอนโซลสวยนะครับคอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นแบบพลาสติกที่ทำแบบมีความนุ่มอยู่นะครับแล้วก็มีเส้นด้ายนะตะเข็บเส้นด้ายสีแดงตรงนี้นะครับ เพิ่มความสปอร์ตนะครับ ตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ บอกเวลา บอกอุณหภูมิ บอกปริมาณวัดต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ซ้ายขวาจะเป็นอนาล็อก ตรงกลางจะเป็นดิจิตอลนะครับผม นี่ครับ บอกความเร็วนะครับ บอกวัดรอบนะครับผม เกจน้ำมันต่างๆนะครับ เกจความร้อนต่างๆนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับพวงมาลัยก็ตะเข็บแดงนะหุ้มหนังตะเข็บแดง ไฟส่องสว่างด้านในนะครับ ก็ติดครบหมดนะครับ ที่ใส่แว่นตาอยู่ครบหมดเลยนะฮะ เพดานนะครับ สวยนะครับ เพดานสวยๆนะครับ ไม่มีขาดนะครับเพดานไม่มีขาดนะครับตัวเบาะ นะฮะเดี๋ยวทำสปาให้ขัดให้ใหม่นะครับ เบาะเดิมๆโรงงานเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ Wireless Charger นะครับก็เปิดปิดตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ นะครับมีปุ่มเปิดปิดนี่ครับจะมีไฟเขียวๆขึ้นตรงนี้ก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเสียบสายม่านหลังนะครับอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มกดม่านหลังอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่ฮะเวลาเรากดไปม่านก็ทำงานนะครับ บังแสงนะครับเวลาขับรถไปแสงแดดส่องด้านหลังร้อนๆก็กดม่านได้นะครับ นี่ครับหรือเวลาไม่มีแดดนะร่มแล้วก็หุบได้กางได้ นี่ครับผมใช้งานได้ปกติเลยสำหรับม่านหลัง นะครับ เรียกว่าเป็นตัวท็อปหายากนะครับคันนี้ใครสนใจบอกได้คำเดียวว่ารีบนะครับถ้าช้าไม่ทันแน่นอนนะครับบอกได้คำเดียวว่าถ้าเกิดช้าไม่ทันแน่นอนนะครับคันนี้ภายในห้องโดยสารเงียบมากนี่สตาร์ทรถอยู่นะครับคุณผู้ชม แอร์เย็น โอ้เย็นเจี๊ยบเลยเย็นฉ่ำเลยนี่ขนาดเปิดประมาณ23องศา นะครับปรับ มีตัวมี heat มี heat มีร้อนนะครับมีร้อนมีเย็นนะครับตัวแอร์นะมีร้อนมีเย็นนะครับ นี่ฮะ ปรับได้หมดเลยนะพัดลม นะครับ ความแรงปรับโหมดต่างๆได้นะครับ นี่ครับหมุนเวียนอากาศภายในโหมด auto นะครับ AC Duo นะครับปรับฟอนต์ต่างๆได้หมดนะครับไฟฉุกเฉินตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับสวยงาม นะครับแอร์ก็ช่องแอร์ต่างๆก็ปรับได้หมดนะครับนี่ครับบอกเวลาตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายโมง 24 นาที นะครับของวันพุธที่ 26 เมษายนนะฮะวันนี้วันที่ 26 เมษายนนะใครสนใจต้องบอกเลยว่ารีบด่วนเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าช้าไม่ทันนะครับบอกได้คำเดียวว่าไม่ทันแน่นอนคันนี้รถสวยนะครับ ด้านข้างนะครับกระจกก็สามารถพับได้ไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วก็มี blind spot นะฮะ มี blind spot ด้วยกระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวนะครับนี่ฮะ มี blind spot ก็เป็นเซ็นเซอร์นะครับแจ้งเตือนมุมอับสายตามีสิ่งกีดขวางหรือเปล่าเวลาจะแซงรถนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่เพิ่มเติมเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงท้ายนะครับแล้วก็ ฝากระโปรงด้านหน้าให้ดูกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะครับผม นี่ฮะ มาดูด้านท้ายก่อนเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับสปอยเลอร์นะครับก็เป็นของเดิมโรงงานเลยนะฮะนี่ครับสปอยเลอร์เดิมโรงงานสวยๆนะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับด้านหลังนี่ครับ มากเครื่องนิ่งมาก นี่สตาร์ทรถอยู่นะครับเซ็นเซอร์ทุกจุดทำงานปกติเลยนะครับเรามาดูฝาท้ายหลังกันนี่ครับฝาท้ายด้านหลังก็มาพร้อมถาดรอง นี่ครับ มาพร้อมถาดรองพลาสติก แล้วก็มีถุงตาข่ายให้ด้วยนะครับ ไว้ใส่ของนะครับเวลาเราใส่พวกของที่มันสามารถกลิ้งได้อย่างเงี้ยก็ใส่ถุงตาข่ายได้นะครับ ไม่ต้องกลิ้งไปกลิ้งมา แล้วก็ถาดรองตรงนี้ก็กันน้ำได้นะครับ เวลาเราไปจ่ายตลาดซื้อของพวกอาหารทะเลอาหารแช่แข็งต่างๆนะฮะกลัวน้ำจะหยดลงพื้นพรมเพื่อความสะอาดดูแลรักษาง่ายก็ใส่ มีถาดรองให้ด้วยพลาสติกตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่าง ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ติดมากับรถของเขานะครับ จะเป็นนี่ครับ แม่แรงนะครับ แล้วก็ล้อยางอะไหล่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ดูก่อน นี่ครับ ด้านล่างนะฮะเดี๋ยวผมเอาถุงตะข่ายออกก่อนนะ เฟรบ ได้เปิดง่ายๆนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับ แม่แรงนะครับผมมีแม่แรงบล็อกขันต่างๆนะครับ แล้วก็ เป็นล้อคุณผู้ชมนี่ครับ ล้อแม็กเลยนะฮะอุปกรณ์ต่างอยู่ครบหมดนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีชน นี่ครับ ปกติลูกค้าเอามาขายที่ร้านนะครับนานๆจะมีเข้ามานะครับสำหรับรุ่นนี้ถ้าใครสนใจอย่างไรรีบด่วนเลยนะฮะก่อนจะติดจองไปนะก่อนจะพลาดโอกาสนี้ไปใครสนใจรีบด่วนคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ นี่ครับรถบ้านแล้วก็รายละเอียดนะฮะฝาท้ายนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยซีลเดิมนะครับกระจกเดิมไม่เคยถูกถอดนะครับ ไฟเบรกดวงที่3ด้านหลังอยู่ครบหมดนะฮะนี่ครับ หมุดกิ๊บต่างๆอยู่ครบหมดนะครับนี่ฮะ รายละเอียดเพิ่มเติม add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ID Line ลิงก์ไลน์เบอร์โทรศัพท์ติดต่อทิ้งไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครสนใจคันนี้ Toyota Camry 2.0G Extremo 2015 เป็นรถหายากนะครับเป็น rare item อีกคันหนึ่งเลยถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับก่อนจะติดจองไปนะครับรีบเลยรถเข้าใหม่วันนี้วันที่ 26 เมษายนนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติม add ไลน์เข้ามาคุยกันก่อนได้เลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างห้องเครื่องกันต่อนะฮะ นี่เลยนะครับโครงสร้างรอบคันก็เดิมๆเลยนะครับ นี่แหละครับ 26 เมษายนนะครับอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่นะครับ Toyota Camry 2.0G Extremo 2015 นะฮะรายละเอียดราคาเลขไมล์แจ้งไปแล้วนะครับ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้มีการเก็บงานนะครับยังไม่ได้สปายังไม่ได้ล้างเลยนะครับก็มารีวิวอัปเดตให้กับลูกค้ารับชมกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันนะครับไปเลยครับ เอาละครับไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผมคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ VVTi เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับนี่ครับ ซีลเครื่องเดิมๆนะครับเราสตาร์ทเครื่องอยู่นะฮะไม่มีเยิ้มน้ำมันไม่มีซึมไม่มีเยิ้มซีลเครื่องแห้งนะครับเครื่องแห้งไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับน็อตทุกตัวเดิมๆโรงงานเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับเครื่องทำงานนิ่งมากๆนะครับคุณผู้ชม ใครสนใจคันนี้ผมบอกเลยคำเดียวว่าต้องรีบนะครับถ้าช้าไม่ทันแน่นอนนานๆจะมีเข้ามานะครับสำหรับตัว Extremo แบบนี้สวยๆน็อตเดิมๆซีลเครื่องเดิมๆนะฮะตัวสายพานหน้าคลัตช์ทำงานปกติเลยนะครับนี่ครับเครื่องนิ่งนะครับ ABS ปกติ Mark 4 QC โรงงานอยู่ครบเลยนะครับ เบ้าโช้คเดิมโรงงานนะครับตัวคาลิเบอร์นะครับ Performance Damper ต่างๆก็เดิมๆเลยฮะนี่ครับ นี่ครับเดิมๆโรงงานไม่มีบิดไม่มีงอนะครับเบ้าโช้คเดิม นะครับน็อตทุกตัวเม็ดอาร์คนะครับมาร์คสีโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมนะครับ กิ๊บทุกตัวอยู่ครบหมดนะครับนี่รถเดิมๆสภาพแรกเข้านะครับเครื่องนิ่งมากนะครับ เครื่องนิ่งมากผมสตาร์ทไว้สักพักแล้วเครื่องไม่มีสะดุดเลยนะครับนิ่งมากคันนี้น่าใช้เป็นอย่างยิ่งแล้วก็รถเข้ามาไวติดจองไวนะครับขอบยงขอบยางต่างๆเดิมๆนะครับนี่ฮะขอบยงต่างๆเดิมๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ทำงานปกติเลยนะครับเครื่องนิ่งมากนะครับ ใครสนใจรีบด่วนเลยนะครับคันนี้นี่ครับ นี่ครับขอบยงขอบยางต่างๆสมบูรณ์นะครับแผงคอจิ้งหรีดนะครับตัว นะครับ damper ต่างๆอยู่ครบหมดเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยเดิมขอบยางนะครับยางเบ้าโช้คไม่มีขาดไม่มีแตก นี่ครับ สวยงาม นี่ครับ เครื่องเดิมๆเลยนะฮะเห็นไหมซีลเครื่องไม่มีเยิ้ม นะครับซีลเครื่องไม่มีเยิ้มหัวนน็อตเดิมๆเลยนะฮะ นี่ครับ ไม่มีหลวมนะครับผมเอาละครับขอฝากคันนี้ไว้ด้วยถ้าใครสนใจ Toyota Camry คันนี้นะครับเดิมๆเลยนะครับฝาโปรงเดิมๆโรงงานเม็ดอาร์คแล้วก็ตัวสติกเกอร์ขอบยางยังอยู่เลยนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทนะฮะสติกเกอร์ต่างๆคำเตือนต่างๆอยู่ครบหมดเลย นะครับฝากคันนี้ไว้ด้วยรถเข้าใหม่นะครับคุณผู้ชม นะครับสนใจรีบด่วนเลยนะครับวันนี้เอามารีวิวนะครับแจ้งลูกค้ากันก่อนเลยนะครับ Toyota Camry 2.0G Extremo 2015 ราคา 639,000 บาทนะครับจอดอยู่ที่เสรีไทย 64 ต้นยุทธคาใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนย้ำนะครับว่าจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ โอนจองรถเพียง 5,000 บาทลูกค้าต่างจังหวัดนะครับสามารถโอนจองล็อกรถและเตรียมเอกสารรอได้เลยนะครับ ไม่มีเข้ามาบ่อยย้ำว่าไม่มีเข้ามาบ่อยสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษเลยนะฮะ Toyota Camry 2.0G Extremo 2015 ถ้าใครสนใจอย่างไรรีบแจ้งมาวันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ